กันนะครับ น้องชาโคชอบนอนแต่วันกลางคืนเดินรอบห้องวันนี้เราจะมาแกล้งกันก่อนอ่ะชาโค ออกกำลังกายก่อนออกกำลังกายอ่ะออกกำลังกายชาโคครับอ่ะอ่ะ อ่ะ ชาโคจะเอาดอกไม้หรือจะเอาอันนี้ชาโคนี่มาเร็วอ่ะมาเร็ว ชอบนอนนี่นี่จะนอนแล้วไม่ให้นอนต้องนอนดึกๆนะคะอ่ะจะมาแกล้ง ป้าจะมาแกล้งชาโคก่อน นี่ชาโคชาโคครับ เห็นไหม จะนอนอย่างเดียวไม่ให้นอน เอาดอกไม้เอาดอกไม้ไหม เอาฟุตบอลหรือจะเอาดอกไม้จะเอาฟุตบอลจะเอาดอกไม้เอาลุกขึ้น จะเอาฟุตบอลหรือจะเอาดอกไม้ ชาโค เร็ว ดูนะ ดูนะวันนี้เราจะแกล้งชาโคกันชอบนอน อ่ะชาโค อ่ะ มานี่มานี่เห็นไหมจะไปหาแต่ที่นอนมามา จะกินดอกไม้เอา หนึ่งสองสาม ไม่ให้กินนะครับไม่ให้กิน อ่ะ อ่ะ จะกระโดด มาเร็วเร็ว เฮ้ยลื่นบ้านลื่นบ้านลื่นอ่ะเร็ว บ้านลื่นทุกคนลื่น หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามกระโดดหนึ่งสองสามกระโดด กระโดดกระโดด เร็ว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  เร็วเร็วอ่ะอ่ะเร็วเร็วครับ เร็วอุ้ย ไม่เล่นเลยไม่กระโดดเลยอ่ะ กระโดดกระโดดออกกำลังกายก่อนออกกำลังกายเร็ว ชาโคออกกำลังกายเร็ว กระโดดก่อน กระโดดเร็วอ่ะไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ คนขี้เกียจ ไปละอ่ะ จะเอาไหน เนี่ยจะนอนอย่างเดียว จะนอนอย่างเดียว ขี้เกียจใช่ไหม ขี้เกียจชาโคขี้เกียจเอา ชาโคจะเอาไหน จะเอาฟุตบอลอ่ะ อ่ะ จะเอาฟุตบอลอ่ะ จะเอาฟุตบอลเอา แกล้ง ไม่ให้ ฟุตบอล จะแกล้งไม่ให้อ่ะ ไม่ให้ อย่าไปกินดอกไม้นะ ไม่ให้อ่ะ ชาโคอ่ะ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 ชาโค ชาโคทำไมขี้เกียจจังเลยอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะมาเร็วๆมาเร็วชาโคมา มาอ่ะ อ่ะ ชาโคขี้เกียจแล้วมา มาเร็วไปตรงนี้ไป มาจะไปตรงนั้นมันหน้าห้องน้ำอันนั้นอ่ะมาเร็วลูกเร็วครับ แกล้งแกล้งไม่ให้นอนอ่ะแกล้ง แกล้งชาโค ให้ชาโคนอนดึกๆอ่ะ อ่ะ อ่ะ เร็วไปแล้วนะไปแล้วนะไปเที่ยวแล้วนะ ไปแล้วนะไปเที่ยวแล้วนะ ไปแล้วนะอ่ะ จะเอาไหน ชาโคจะเอานี่ไหม จะปล่อยจะปล่อยฟุตบอลหรือจะเอาหนู จะปล่อยฟุตบอลหรือจะเอาหนู ชาโคโน่นหนูไปแล้วโน่น ชาโคจะเอาฟุตบอลหรือหนู ไม่ให้ เนี่ยหนูนะ หนูนะหนูนะ ชาโคจะเอาฟุตบอลหรือหนูอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ เอากระโดดขึ้นมาลูกเอากระโดดขึ้นมาเอากระโดดขึ้นมาสิกระโดดขึ้นมาครับชาโคกระโดดกระโดดหน่อยกระโดดหน่อยอ่ะ อ่ะ ทำไมขี้เกียจขนาดนี้ฮึ อ่ะกระโดดหน่อย อ่ะ กระโดดไหมจะกระโดดไหม จะแกล้งไม่ให้นอนจะแกล้งไม่ให้นอนอ่ะ แกล้งคนละแกล้งคนละ อ่ะแกล้งแกล้งชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ชาโคกับป้าหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ให้น้องชาโคหน่อยนะคะกับป้าหน่อยนะคะ เห็นไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับก็ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ชาโคหน่อยนะคะกับป้าหน่อยนะคะขอบคุณครับ